โอ้ย เว้าเพิ่นมา มันมาหลายโพด แต่มันบ่บอกกันติ
มีผู้เดียวมันเว้าติ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายมันเว้าสู่ฟังนี่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ครับ
ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยการไลฟ์สดทางเพจพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ กับพ่อกัน อยู่ที่บ้านพ่อมากกับ FC ครับมื้อนี้เนาะครับเนาะมาพอมาเห็นกัน ตามแนวทาง หรือว่า สิพาเข้าไป ตามเอาแนวทางจากพ่อมาก แต่ว่าก็คือว่ามาเยี่ยมเยียนพ่อมากครับ FC ครับจุดประสงค์เนาะครับเนาะ มาเยี่ยมเยียนพ่อมากว่าพ่อมากสิ มีราคาฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนบอเท่านั้นครับ FC ครับเอา ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ ก็เห็นว่าเป็น เขามาเยี่ยมเยียนพ่อมากเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีของมาฝากมาต้อนหรอกครับ หลังจากเข้าพรรษามาแล้วก็เพิ่งมาหาพ่อมากนะครับเนาะมาเยี่ยมเยียนเพิ่นเพิ่นอยู่จังใดกินจังใดก็บ่เบิ่งในเพิ่นจักหน่อยครับ FC ครับเพราะว่าเคยมาหาเพิ่นเป็นประจำ บ้านพ่อมากครับฝนตกสาดเข้าไปคือสิเปียกเบิดเนาะครับเนาะมองที่ว่ากระเบื้องฝาข้างหน้าต่างแตกก็ครับ FC ครับ คือสิเปียกเบิดแหละเบิ่งทรงนะครับเนาะ เอาบาดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพาไปหาพ่อมากนะครับเด้อเข้าไป ถามข่าวพ่อมากนะครับเบิ่งแนวทางพร้อมครับ FC ครับว่าสิมีแนวทางไหนฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนบ่ครับ FC ครับ ก็ได้แต่น้ำละครับ FC ครับมื้อนี้มาฝากตอน พ่อมากนะครับเนาะ ได้น้ำมาแพ็คหนึง ครับเอากับ เงิน เล็กๆน้อยๆมามอบให้พ่อมากเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน บ่มีอีหยังติดไม้ติดมือมากอะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเงินเท่านี้แหละครับ FC ครับ เห็น มีเงินมีทอง มอบให้เพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวครับ FC ครับแต่ว่า จักเพิ่นอยู่จังได๋ <laughs> มาฮอดปุ๊บก็ที่ ตั้งกล้องแล้วก็ย่างไปหาเพิ่นโลดเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าพ่อมากเพิ่น ไปฮอดปุ๊บนี่เพิ่นบอกเลขก็ได้ครับ FC ครับบ่คือหมู่ นะครับเนาะเพิ่นฝัน ผีมาบอกเพิ่นตัวใดเพิ่นก็สิบอกตัวนั้นครับ FC ครับ อยู่บ่เนาะคือมิดอ่อนซ้อนให้เนาะพ่อมากนี่เนาะ เป็นจังไดเนาะ โอ้ มาไปนั่งอยู่ไก่แถวบาดนี่ <laughs> เป็นจังไดคือไปนั่งอยู่ไก่แถวพ่อ
นั่งอยู่นี่แหละครับ
เด้ ยุงบ่กัดติ ฮะ
ฮะ
ยุงบ่กัดบ่อยู่พุ่นน่ะ
บ่
พุ่นน่ะครับ FC ครับ พุ่นนั่งอยู่พุ่นน่ะ ว่ามันนั่งกันไปนั่งตากแดดติคือนั่งลกหญ้า
ยกมา
โอ้ออกกำลังกายติพ่อ
ครับ
เอามาสัน ได้แนวมาตอนก็คือนี่แหละ นั่งได้บ่ล่ะนี่มันสิบ่พาพังติ
โอ้ยนั่งทางพี่นั่งพี่
ฮะ
ยังไม่เอ็กน้อย
นั่งพี่บ่
ครับ
เอาไว้นี่นี่ ครับเอาเบิ่ง ที่ครับผมมากเพิ่นย่างมานะครับนะนะครับได้ซับนั่นล่ะครับ เอา นั่งหัวมุมเหมือนเด้อ นั่นล่ะ
เจ้านายนางมุมแน่ผมที่นั่น วันเพ
โอ้ยนั่งหาละจะมานั่งมนเพ่
ว่ายาก
นั่งหาละนั่ง
ผมนั่งผมมูจัก บนมันสิ ตายว่าตายแล้ว
ผมมากัด แข็งแห้งอยู่ครับออกมาออกกำลังกาย
บ่อยากก้าวพลิกแล้วเบิ่งมันสิเกิดบ่
ยัง โอ้เอาบักพริกมากล้าปัดโท
ครับ
เกื้อนคักแต่มากล้าฮอดบักพริกบัดนี่ เฮ็ดไดสิกล้าใส่กล้าเนี่ย
ครับก้าวบนลกหญ้าออกเนี่ยนะ
เว้ย โอ้ยมันกระทางย่างตัวนี้
น้อยๆก็สร้างมัน
เอากล้าทางย่างนี่แหละวะติ
ครับ
เป็นจังไดสำบายดีบ่พ่อ
ว่าปานใด
กินข้าวไหนอะไรยัง
กินแน่แล้ว
กินแน่แล้ว
ครับ
ได้ยังกินมื้อนี้
โอ้ย เขาเอาเย็น เย็นนี้ยังบ่มาให้ได้มาอุ่นเอา
โอ้เย็นตาโฟ <laughs> เย็นอีหยังมันมีแต่เย็นตาโฟเดี๋ยว
เอามารักพี่
เอา เอาอ๋อนี่หันละเอาอันนี้ให้พ่อมากไว้ซื้อกิน นิดๆหน่อยๆติดกระเป๋าไว้เอาไว้ถ้าเอาไว้ดีๆเด้อล่ะเสียงไว้มันสิเหียเด้ สิเหียสำเร็จล่ะเอา เป็นจังไดผีมาหาบ่
โอ้ยโอ้ฝุ่นมาอ้ามก็มาอยู่นั่นละแต่บ่เข้าใจกันปานใด
มาเป็นประจำตีผีนี่
ครับ
เอาอันนี้ลงยักหน่อยครับพี่ครับ เพราะว่าสินั่งอัน โต๊ะพ่อมากนี่แหละเอา
เออเอานั่นละ
ยืด โอ้ยมีแห้งเด้อบาดนี่ สลัดกับปันนี่แหละเนาะคนเฮา <laughs> โอ้ยหาบดีกว่าค้อนนอนดีกว่านั่งคนว่านั่งดีกว่ายืนนั่นแม่นอีหลีอีละอีหลีตัวนี้ อันผีซุ่มไหนมาหาพอ
โอ้ยยังก็ซุ่ม จักละมันหนักเห็นปรากฏอยู่
ปรากฏอยู่
ครับ
เอาได้
แต่ว่ามันสิ ดีบ่ดีแต่ว่าหันมัน
เออว่ามันสิ
มาเลาะใกล้สิออกไหม
โอ้
7278นะ
ฮะ
8อันนั่นนี่82เนี่ย
มันมาเลาะใกล้สิออก
ครับ
โอ้ยมันคือมาบอกเลาะใกล้สิออกเพียงไหนใกล้สิออกก็มาบ่ทันเดียว มันมาบอกตัวใดก่อน
7นั่นมันว่าบอกความ7อัน3บัน72 82ว่าซั่นนั่นว่ามันก็แม่นตัว 82บัดนี้โอ้มันมายังมา
เออ เออ
ยามบ่แม่นเวลาที่ว่าซั่น
เออ มาย่ำก็ต้องมากกว่า จักชี้หามือตัวน้องพอเนาะค่อยสิได้อัน บอก FC ได้แม่นบ่ล่ะ
บ่ มาเว้ากัน
อืม
มาคุยกันเล่นไปซะนะ
อืม
<coughs>
มันละมาบอกไว้ซะมัน บอกละถือซ้ำ
ที่ทำมันได้แล้วมันบ่ได้ซื้อตัว
เออ บ่ได้ซื้อแล้วเนาะมาบอกกัน ย่ำ อันมาถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่มาบอกเขาเนาะ เฮ็ดจังได๋ไผสิ มาจอบตาฟังผู้เดียวเนาะพ่อเนาะ ผีนี่คือ เป็นจังซี่ผีนี่คือบ่มาบอกตอนเนิ่นๆบัดนี้มันมาบอกเนิ่นแล้วบ่
มัน เที่ยนี่ ผมสงสัยว่า มัน สิเป็น86263ไปซั่นบ่ว่าอยู่
หืม มันจังได๋ค่อยว่าเป็น862 863โอ้ มันว่าจังไดเว้าจังไดเว้าให้ฟังแหน่
มันก็เว้าจังซั่นล่ะ
อืม
จักสิแม่นบ่แม่น
อืม ผีซุ่มใดมาอีกบัดนี้
โอ้ยบ่หลายโพดว่าเพิ่นพี
ว่าพุ่นผีหลายๆโพด โอ้ ผีมาหาพ่อมากนี่หลายโพดครับอยู่ซี่ครับ แต่ละตัวแต่ละคนนี่ผีแต่ละคนนี่ มาบอกกะ บางตัวก็มาบอกบางคนก็มาบอกแม่นบางคนก็มาบอกบ่แม่น มันเป็นจังได บัดหาเข้ามาหานี่บัด มาบอกกูน่ะ ตัวใดบุงวดที่แล้วก็ได้
จักแล้วลืมซ้ำ
ลืมซ้ำ มันบอกบ่ถึกได้ลืมเนาะปู่เนาะตอนพ่อเนาะ
ครับ
คันบอกถึกนี่บ่มีลืมจำแม่นปานหยัง เอาเว้าให้ฟังแหน่มันว่าจังไดให้ฟังก็
จักน่าก็สิ ว่า มี263ไปซั่นเนาะ
263
ครับ
เอ้ามันเลขที่พ่อมากบ้านพ่อมากตัว263 293นี่
บ่มัน ของผมมัน293
เออมันมาบอก263
นะ
เอามันกับตัวเดียวกันต้องหัวขึ้นหัวลง
ก็จะหมดแล้ว
263เอาหัวขึ้นก็เป็น293 เอา มันบอกสมันติ
ครับ
บ่บอกอีหยังเลย
บ่ มันมา ก็วัดวาล่ะ แนวผมก็บ่ค่อยเอาใจใส่เดี๋ยวนี้
อ๋อเออ
อยู่เรื่อยๆไป
อ๋อ
ตามประสา
อืม
คนบ่มีเวียก
เออ ก็เลยบ่สนใจมัน
ครับ
แต่จำมันได้จำคำบอกมันได้
ครับ
มันบอกเท่านั้นนึงบ่
ครับ
มันมาจากคนพอ
โอ้ย เว้าพื้นมามัน มาหลายโพดแต่มันบ่บอกกันติ
มีผู้เดียวมันเว้าติ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายมันเว้าสู่ฟังนี่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ครับ
อ๋อครับ FC ครับผีมาบอกพ่อมากบอก3ตัวซึ่งตรงกับบ้านเลขที่ของพ่อมากนะครับเนาะ เลขบ้านเลขที่ของพ่อมาก293ครับ FC ครับ ทับ18หรือว่าหมู่18นะครับเนาะมี18ล่างอีก FC ครับเอาบ้านเลขที่ไว้พร้อม นะครับเนาะกันบ่มีหยังตัด2ตัวก็มี63มี93ห่วย คือมีนั่นล่ะ26เนาะ29ก็มี36 39อีกโอ
ครับ
้36 39เอาตัด2ตัวเอาเนาะครับเนาะตัด2ตัวไว้มี26เอาหัวขึ้นหัวลงส่งหลายแล้วมันมีเอาหัวขึ้นหัวลงในบาทนี่ มี26มี29มี36มี39ก็มี23อีกโอ้ เกือบเริ่ม23พอมากเลยเนาะ23กลับเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ ให้ FC กลับเอานะครับเนาะเพราะว่าพ่อมากนี่โอ้คันลักษณะนี้นี่ย่าน3ตัวอยู่ของพ่อมากนี่632 6โอ้263 293ครับ FC ครับ ของพ่อมากเนาะครับเนาะ เอาพอจับไปเนี่ย ใส่ผู้เฒ่านี่แหละจับครับ FC ครับ ให้ออกกำลังกาย
ใช่โลด
ให้ออกกำลังกายเนาะครับเนาะผู้เฒ่าออกกำลังกายนิดหน่อย เอา ตรงบ่ล่ะ อ่อนลงอ่อนลงนี่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแขนอ่อนครับอยู่ซี่ครับอ่อนลงอ่อนลง เอาครับ FC ครับสำหรับคลิปนี้แล้วครับเนาะ กาสิได้ขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ FC ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ